ชายอเมริกันผิวดำมาเที่ยวไทยครั้งแรกก็ถึงกับอึ้งไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าที่เมืองไทยนั้นจะมีชนพื้นเมืองผิวดำที่อาศัยอยู่ในป่าทางตอนใต้ของเมืองไทยด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment ใครอยากดูคลิปยาวแบบไม่มีโฆษณาคั่นแอดขอแนะนำโปรแรง YouTube Premium เริ่มต้นแค่ 19 บาท หรือเดือนละ 69 บาท ก็ดูเพลินได้แบบไม่มีโฆษณาคั่น และพิเศษสุด โปร YouTube Premium แบบจัดเต็มทีเดียว 2 ปี แค่ 199 บาท สนใจติดต่อไปที่ @doggypm อย่าลืมบอกด้วยล่ะว่ามาจากช่อง C Comment จะได้รับบริการสุดพิเศษไปเลย สวัสดีครับทุกคน ชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันก็ได้เดินทางมาที่เมืองไทย และก็ได้ค้นพบสิ่งที่เขาเนี่ยไม่เคยคาดคิดมาก่อน ชนพื้นเมืองผิวดำที่อาศัยอยู่ในป่าทางตอนใต้ของไทยอย่างกลุ่มมานิ หรือรู้จักกันในชื่อของซาไก เขาเนี่ยรู้สึกทึ่งเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าชาวซาไกเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกันกับเขาอย่างมาก และตัวเขาเองเนี่ยก็มีความเชื่อด้วยว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากทวีปแอฟริกา ซึ่งเขาเนี่ยก็เน้นย้ำว่าชาวมานิเนี่ยอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้มานานกว่า 50,000 ปีแล้ว และอาจจะเป็นผู้อยู่อาศัยกลุ่มแรกๆในพื้นที่ของประเทศไทยก็ได้ แม้จะมีกำแพงภาษาอยู่บ้าง แต่เขาเนี่ยก็พยายามเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิต ภาษาและความท้าทายของพวกเขา ซึ่งเอสเนี่ยก็ได้นำสิ่งของจำเป็นอย่างข้าว ไข่เสื้อผ้ามามอบให้กับชาวซาไก โดยสรุปแล้วเนี่ยชาวต่างชาติหลายคนที่ได้ดูคลิปนี้เนี่ยก็ต่างรู้สึกทึ่งเป็นอย่างยิ่ง กับการมาอยู่ของชนพื้นเมืองผิวสีในประเทศไทยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันดีกว่าว่าเขานั้นจะคิดกันอย่างไร คอมเมนต์แรกเป็นชาวอเมริกันนะครับ ยูทูบเบอร์ผิวดำจากสหรัฐอเมริกา ในประเทศไทยเนี่ยล้วนมีแค่เอสเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่เดินทางมาพบกับพี่น้องชาวมานิ วิดีโอเนี่ยสุดยอดมาก ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ฉันคิดว่าคนส่วนใหญ่นะก็คงไม่รู้จักเช่นกัน ฉันเคยไปเมืองไทยมาแล้วก็ไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลย ชาวต่างชาติท่านต่อมาเขาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ชอบวิดีโอแบบนี้มาก ฉันเดินทางบ่อยมากในประเทศไทยนะ แล้วก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย ตอนนี้ฉันกลับมาที่เนเธอร์แลนด์แล้ว วิดีโอเนี่ยมันยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณ ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ฉันเป็นคนอเมริกันเชื้อสายเอเชียที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมาแล้ว 11 ปี ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่าพวกเขานะมีอยู่ด้วย ฉันชอบวิดีโอของคุณมากเลย ขอบคุณที่แบ่งปัน แล้วก็จัดหาอาหารให้กับพวกเขาด้วย คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริม ในมาเลเซียเนี่ยก็มีคนผิวสีแบบนี้เหมือนกัน ฉันเคยเจออยู่คนหนึ่ง และเขาก็บอกว่าเขาน่ะเป็นคนของเผ่าหนึ่ง ซึ่งเขาก็มีทรงผมแบบแอฟโฟด้วย คนผิวสีเหล่านี้ก็มีอยู่ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นแหละ รวมถึงฟิลิปปินส์ด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันเป็นลูกครึ่งไทยนะ และฉันก็ดีใจมากที่คุณน่ะแสดงด้านนี้ของเมืองไทย ชาวมานี้เนี่ยเป็นพี่น้องของเรา ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ คุณใจดีมากเลยที่นำอาหารไปให้กับทั้งเผ่า และก็เป็นของขวัญที่ใส่ใจ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยกับหลายๆคอมเมนต์เลยนะครับ พวกเราน่ะมีชายผิวสีที่ย้ายมาเมืองไทย เพียงเพื่อจะสร้างเนื้อหาที่มาไร้สาระ แต่บางคนน่ะมันก็ดีนะ อย่างเช่นคุณ ที่ไปประเทศไทยเป็นเวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์ แล้วก็สร้างเนื้อหาที่ยอดเยี่ยม และก็สนุกสนานไปด้วย ฉันน่ะชื่นชมความซื่อสัตย์ของคุณ วิดีโอนี้มาสร้างแรงบันดาลใจให้บางคนที่จะช่วยเหลือชาวมานิ และนั่นน่ะก็คือสิ่งสำคัญที่สุด คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ การเรียนรู้เกี่ยวกับชาวมานิซึ่งก็เป็นกลุ่มชนพื้นเมืองในประเทศไทยเนี่ยก็เป็นการเปิดหูเปิดตาเลยนะ และการได้ฟังพวกเขาพูดด้วยเนี่ยความชื่นชมเกี่ยวกับชุมชนคนผิวดำและความสนุกสนานให้ฉันได้รู้สึกประทับใจอย่างคาดไม่ถึง และเนี่ยก็เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันได้พบกับประวัติศาสตร์ การมีอยู่ของพวกเขา ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ขอให้ชาวมานี้เนี่ยจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากศัตรูความทุกข์และความวิตกกังวล คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทยมาแล้ว 3 ปี และฉันก็ไม่เคยรู้จักเผ่านี้ในสตูลเลย ฉันอาจจะไปสักวันหนึ่งเพื่อแสดงความเคารพและช่วยเหลือพวกเขา ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ นี่คือสารคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งเลยนะ เราน่ะต้องการองค์กรที่จะบริจาคแล้วก็รักษาสิ่งที่พวกเขามีไว้ในทันที คนผิวสีทุกคนในโลกน่ะก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อรักษาประวัติศาสตร์ของชนพื้นเมือง ซึ่งคือประวัติศาสตร์ของพวกเราด้วย ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็สงสัยเล็กน้อยนะครับ ฉันว่ากรุณาให้คนช่วยบันทึกภาษาของพวกเขาเอาไว้ด้วยไหมอ่ะ มันจะได้ไม่สูญหาย คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ มันดูน่าทึ่งมากเลยนะ และฉันก็แน่ใจด้วยว่าพวกเขาก็คงรู้สึกขอบคุณที่ได้รับพรนี้ แม้ว่าจะดูอึดอัดเล็กน้อย ดูเหมือนว่าพวกเขาน่ะจะไม่อยากถูกกวนใจมากนัก และบางทีเนี่ยการมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นก็อาจจะไม่ใช่ความคิดที่ดี แต่ว่าเราเนี่ยก็ยังสามารถบริจาคให้เขาได้ ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ เรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจมาก ฉันเคยเป็นอาสาสมัครสันติภาพในเอเชีย เมื่อกว่า 50 ปีที่แล้ว และมีโอกาสได้ไปเยือนประเทศไทยระหว่างการเดินทาง แต่ว่าฉันก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่ามีชนเผ่านี้อยู่ด้วย ขอบคุณที่แสดงให้เห็นสิ่งนี้ ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ พวกเขาน่ะสวยงามมาก รักแล้วก็เคารพชาวผิวดำในต่างแดนมาก คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ฉันหวังว่าประเทศไทยนั้นจะปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยความเคารพ และพวกเขาน่ะก็ไปชนพื้นเมือง ดีใจที่ได้เห็นคนผิวสีมากขึ้นในโลก ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ในฐานะคนอเมริกันผิวสีน่ะฉันก็สงสัยเสมอเลยว่าฉันน่ะได้ DNA ของคนจีน ลาวแล้วก็คามีมาได้อย่างไร ตอนนี้ฉันรู้แล้วแหละว่าทำไมเราน่ะปกป้องพวกเขาจากโลกอันโหดร้ายนี้ได้นะ แต่ว่าตอนนี้เราก็รู้แล้วแหละว่าพวกเขาน่ะเป็นใคร ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็แอบกังวลเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าการมีคนมากเกินไปเนี่ยอาจจะไม่ดีก็ได้นะ นั่นแหละมันคือสาเหตุที่ชนพื้นเมืองถูกกวาดล้างไปทั่วโลก และนั่นก็คือเหตุผลที่อินเดียนะปกป้องชนเผ่าสุดท้ายของพวกเขาด้วยกฎหมาย แล้วก็ห้ามไม่ให้คนนอกเข้าไปในหมู่บ้านของพวกเขา ชาวต่างชาติท่านสุดท้ายแล้วนะครับ ประเทศไทยเนี่ยก็เป็นประเทศที่น่าทึ่งที่สุดเท่าที่ฉันเคยไปมา และก็เชื่อฉันเถอะว่าฉันเคยไปเที่ยวมาแล้ว กระบี่เนี่ยก็เป็นสถานที่ที่สวยงามที่สุดในภาคใต้ของประเทศไทย และคนไทยเนี่ยก็เหมือนกับคนผิวสีในเอเชีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากว่าคุณสังเกตลักษณะของพวกเขา สามีของฉันเป็นคนจาเมกาและเราน่ะก็ไปประเทศไทยทุกปี และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย